การถ่ายภาพด้วยโหมด M สามารถจะชดเชยแสงได้นะครับ แต่ต้องเป็นกล้องรุ่นนี้นะครับ Canon eos m ห้าสิบ ตัวเล็กๆ ตัวนี้ครับ ในกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ทั่วๆไปนะครับ เราไม่สามารถจะชดเชยแสงได้นะครับ ในโหมด M เราจะปรับความมืดสว่างได้ก็ด้วยการปรับค่า Speed Shutter ครับ ปรับค่ารูรับแสงครับ และปรับตั้งค่า ไอ เอส โอ ครับ และต่อให้เราใช้ปรับตั้งค่า ไอ เอส โอ เป็นอัตโนมัตินะครับ เราก็ไม่สามารถจะชดเชยแสงได้นะครับ เมื่อใช้อัตโนมัตินะครับ ค่าชดเชยแสงจะมาอยู่ที่ศูนย์เป็นปกติเลยครับนะครับ แต่ในกล้อง Canon eos M นะครับ สามารถจะชดเชยแสงในโหมด M ได้นะครับ เราปรับตั้งค่า Speed Shutter ตามใจเราครับ ไปที่ สองร้อยห้าสิบ เราอยากปรับตั้งค่ารูรับแสงไปที่ เอฟ แปด เสร็จแล้วเพียงแค่เราปรับตั้งค่า ไอ เอส โอ ไปที่อัตโนมัตินะครับ เราจะสามารถชดเชยแสงได้ครับ นี่ครับ อยากให้ภาพเรามืด เราก็ชดเชยมาทางลบ อยากให้ภาพเราสว่าง เราก็ชดเชยไปทางบวก ตัวที่ขยับนะครับก็คือตัว ไอ เอส โอ นะครับ จะเป็นอัตโนมัติขยับขึ้นขยับลงให้เรานะครับ ค่า Speed Shutter และค่ารูรับแสงจะเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการเลยครับ พิมพ์คอมเมนต์กดติดตามกดหัวใจกดแชร์ไว้นะครับ มีคำถามมีปัญหาก็สอบถามกันได้ในไลฟ์สดครับ